เนี่ยค่ะเขาให้การเนี่ย ตรงกันไหมคะแล้วก็มีอะไรน่าสงสัยข้อพิรุธไหมคะ
ในเบื้องต้นในขณะนี้ยังไม่มีในส่วนของการที่มีส่วนร่วมในการกระทำความผิดนะฮะเรารอหลักฐานทั้งหมดอยู่นะครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่ในคดีนี้ทางเจ้าที่สืบสวนทั้งของสภ.แม่แตงทั้งของตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่และสืบสวนภาคนะแล้วก็มีวันนี้ก็มีเจ้าที่กองปราบเข้ามาร่วมในการพิสูจน์นะความจริง ดังกล่าวให้สังคมเขาเกิดความชัดเจนขึ้นนะครับ
ตอนนี้ก็รอแค่พยานหลักฐานเท่านั้นใช่ไหมคะถึงจะสามารถ ดำเนินการกับผู้ร่วมกระบวนการได้
ครับก็ต้องรอหลักฐานทั้งหมดนะฮะที่เกี่ยวข้องทั้งหมดทั้งทางนิติวิทยาศาสตร์ทั้ง ทางโรงพยาบาลทางคุณหมอนะครับที่ดูแลรักษาน้องเขาอยู่แล้วก็พยานแวดล้อมพยานบุคคลต่างๆนะเดี๋ยวเขาค่อยมาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งครับ
เบื้องต้นเรามีการตั้งประเด็น ตรงไหนไว้บ้างคะท่านที่หลักๆแล้วค่ะแล้วก็มีการตัดประเด็นไหนออกไปบ้างหรือยังคะ
ก็ประเด็นหลักก็คือหนึ่งน้องก็ถูกนำตัวไปแน่นอนนะครับจากคนต้องสงสัยที่เราดำเนินการอยู่นะครับส่วนว่าจะมีใครร่วมเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่อย่างไรนั้นเราต้องรอหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เข้ามาประกอบที่เรียนชี้แจงไปครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่ฮะคดีนี้มันเป็น น่าสนใจของพี่น้องประชาชนทั่วไปทางเจ้าที่เราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับเราก็พยายามค้นหาความจริงเพื่อให้เกิดความกระจ่างชัดเกิดขึ้นในสังคมครับ
วันนี้ท่านรองผบ.ตร.จะลงพื้นที่ไหมคะท่านเห็นได้ข่าวว่าจะมีการลงพื้นที่
ยังไม่รับการประสานมาครับซึ่งทางเจ้าที่เราทุกฝ่ายก็ดำเนินการอย่างเต็มกำลังอยู่แล้วครับทุกฝ่าย
ไหนครับป้าของน้องจีน่านะครับ ที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยเขาให้การร่วมมือดีไหมครับ
ให้ทุกคนให้การดีให้การร่วมมือดีครับให้ความร่วมมือดีครับ แต่ทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานอื่นๆมาประกอบกันด้วยว่าใครจะมีส่วนเกี่ยวข้องบ้างนะครับ
เขาไปถามหมอผีจริงๆใช่ไหมคะว่าน้องอยู่จุดไหนอะค่ะ
ก็ได้มีการไปถามครับ
เราเชิญหมอผีมาสอบเลยใช่ไหมคะท่าน
เป็น เจอแล้วครับเจอแล้วครับ
เขาให้ความร่วมมือดีไหมครับท่าน
ดีครับดีครับ
ทำไมเขาถึงทักได้ถูกต้องงั้นเพราะอะไรครับ
ต้องไปถามเขาเองนะ
ท่านครับคดีนี้มันเกี่ยวข้องกับยาเสพติดไหมครับในการอุ้มมันเนี่ย
ไม่ ณขณะนี้ยังไม่มีครับ
ตอนนี้เราที่เหลือตอนนี้ล่าสุดนี้เราตั้งประเด็นอะไรไว้บ้าง
ก็ประเด็นว่าน้องถูกคนพาไปนี่แหละครับว่าจะมีใครเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่อย่างไรด้วยก็ต้องรอหลักฐานอื่นๆมาประกอบครับ นะครับโอเคครับ